สวัสดีครับวันนี้พวกเราจะเข้าป่านะครับ เดี๋ยววันนี้พวกเราจะไปทำอะไร เดี๋ยวไปตามไปดูกันเลย อ่าตรงนี้ก็มาอยู่ที่ขั้นตอนการ
อะไรวะ
ห่อข้าวนะห่อข้าว
กับเนื้อครับผม เนื้อ
อ่า วันนี้เราจะเข้าป่าไปกินกันนะครับ
可都爸爸挂几个一个的时候，
ยี่ใส่มอไอ้ถัง
你差免个了。
มึงเออใช่ไหม
ตามไปดูเลย เอาลุย ไปน้อง ขับดีๆขับดีๆ
เราไปกันเลยลุย ส่งนิ้วหน่อยครับส่งนิ้ว ครับวันนี้เราก็จะมาตกปลานะครับ ที่บ่อปลานะครับ ที่บ่อปลา อ่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาก็มีเบ็ดเบ็ดไม้นะครับเบ็ดไม้
นี่คือตะไคร่ครับผม
อันนี้คือตะไคร่นะครับตะไคร่มาดูแค่ตะก้อนตะก้อน ในกระเป๋ามี
เอานะ
มีน้ำ
โอ้ยเยอะเยอะ
<coughs> มีน้ำสองขวด
โอ้โหเยอะครับผมมี
<coughs> แล้วก็ตะแกรงมีข้าวมีกระปัวอะไรมากมายนะครับ
นี่ครับข้าว
เราก็ตามมาดูเลยครับเราไปกันเลย
นี่คือถนนกันเดินเดินเข้า
อันนี้คือ เส้นทางที่จะไปจะเข้าไร่ไร่ชานะครับ ตรงที่มีบ่อปลา
นี่ใบไม้ก็เก็บได้
นี่นะครับ ใบไม้ครับใบไม้เก็บขายได้ครับนี่คือชานะครับ ชา โอ้โหชาของชาวบ้านออกดีนะครับ โอ้โหชาครับชา ชาอาสัมนะครับ นี่ครับโอ้โหชาออกดีมากเลยครับ อันนี้คือยังเก็บเกี่ยวไม่ได้นะครับ โอ้ชาออกสวยมากครับ เอามาเลย เฮ้ยถือดินนอย่าถือดิ
อืม
ถือดิ
啊卡东啊太东尼亚对。
อ่าตรงนี้ก็ เนี่ย ถึงถึงเกีย ถึงกระท่อมแล้วนะครับถึงกระท่อมแล้ว อ่าตรงนี้เรา จะกองไฟไว้ก่อนนะครับจะจุดไฟไว้ก่อน ขอไฟเช็ดหน่อยครับ ขอไฟเช็ดหน่อยครับ
没地吗？น้ำปลา
นี่นะครับ ตากล้องมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆวันนี้เราจะจุดไฟไว้ก่อนนะครับ จะจุดไฟไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาย่างปลากันที่นี่นะครับ
อย่างเงี้ยเหรอ
ถือเชทอเออ
ไม่จริงแล้วเลย บ่อยแล้วเข้ามา
นี่นะครับบ่ออยู่โน่นนะครับบ่อ
บ่อนู้นบ่อนี้
โอ้โหสุดยอด โอ้โหไม้ประเภทนี้แข็งมากเลยครับโอ้โห
นี่ครับ วิถีชาวดอยครับ ดูครับ
โอ้โห
วิธีทำกิน
ไม้ประเภทนี้แข็งมากเลยนะเพื่อนๆ
ไอ้เครื่องว่า
ดูครับหน้าแดงหมดแล้วครับ
โอ้โหไม้แข็งที่ไม้
นี่นะครับข้าวนะครับ
งัด
แต่ละก้อน ถุงหนึ่งโลหนึ่งได้นะครับ ชื่ออะไรครับ
ไอ้เนี่ย
ชื่ออะไรครับ
งาน
แต่เราจะไทยตรงนี้
เอ้ย
ชื่ออะไรครับ
ผมไม่มีชื่อครับ
ไม่มีชื่อ
ครับผม
เจ๊เอ้ย วันนี้เราจะไปตกปลานะครับ ตกปลาที่บ่อครับ
วันนี้มีสมาชิกกี่คนครับ
สี่คนครับสี่คน
สี่คนนะครับวันนี้
มีทางไอนะครับแล้วก็ทางอาชาแล้วก็ท่านจตุพลนะครับแล้วก็ผมคือทางเพียวนะครับ เอามาดูเลยเพื่อนๆอันนู้นคือบ่อนะครับบ่อ เห็นหรือเปล่าตากล้องเห็นหรือเปล่าครับ
เห็นครับเห็นเห็นเห็นครับ
ครับ นี่นะบ่อบ่อปลานะครับ
บ่อไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่ปลาเยอะ
ไปบ่อปลากันเลยนะครับตอนนี้เราก็ถึงแล้ว นี่ตรงนี้ก็ถึงแล้วนะครับ อย่าพูดแน่ๆมาแต่อย่าพูดไม่
ท่านประธานมาถึงในพิธีแล้วครับ
พูดไทยหรือพูดไม่ดี อ่าตรงนี้เราก็มาถึงแล้วนะบ่อบ่อปลานะครับ นี่ครับดูตาตากล้องดูนี่นะครับบ่อบ่อปลาครับบ่อปลา
อันนี้
โอปลาหายหมดเลยครับวันนี้ โอปลาไม่มีเลยครับ เอาทั้งอาชาจะตบแล้วครับ
ดูครับ
ตากล้องเห็นไหมครับเห็นไหมครับ
กำลังเตรียมนะครับไม่รู้จะได้สักกี่ตัววันนี้
เอาเหยื่อที่เราใช้วันนี้คืออะไรครับท่านยุทธพลเหยื่ออะไรครับ
อ่าเนื้อหมูครับเนื้อหมู
อ่าใช้เนื้อสดๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่า
วันนี้ผมพูดภาษาไทยไม่ได้นะพูดแต่ภาษาขาครับ
เอา เอาทางไอครับ
ครับผมผมนี่คือวิธีการใส่นะครับ
อ่า
เพื่อให้เหยื่อปลาดุกนะครับปลาดุก
อ่าวันนี้เราจะมาตกปลาดุกนะครับ
มันดูจริงๆไหมครับ
อ่าต้องใส่ยังไงวิธีการใส่นะครับ
นี่ครับการใส่นะครับเสียบเบาๆนะครับ ให้มันห้อยออกมาหน่อยๆนะครับ
มันจะเข้าเองใช่ไหมครับ
อ่า
นี่ครับวิธีครับ
ไหนครับไหนครับ
นี่ครับนี่ครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวดูกันเลยครับว่าจะได้สักกี่ตัว
อ่าโอเคครับ
หนึ่งโลครับวันนี้หนึ่งโล
อ่าไซส์หนึ่งโลครับวันนี้
เหนียวแบบปัน
เอาตกกันเลยครับ
ตกกันเลยนะครับ
อ่าตัวนี้ทางอาชาได้หรือเปล่าครับ ได้ปลาหรือยังครับ
ยังไม่ได้สักตัวเลยครับผม
โอ้โห
นี่บ่อปลาเถื่อนครับ
นี่ครับ
ได้ยังครับอาจารย์อาชา
ดูครับลองดูครับผมลองเสี่ยงดูคราวนี้ เอาเอาติดติด
โอ้โหได้แล้วครับได้แล้วหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวโอ้โหเป็น
โอ้ ย
เป็นปลาแล้วครับ
ปลานิลครับผมปลานิล
โอ้ตัวนี้
ไซส์
ไซส์สามนิ้วนะครับปลาไม่ค่อยใหญ่ครับบ่อนี้ ปลายังไม่ได้เลย
เอานะครับ นี่อาชานะครับได้ไปหนึ่งตัวนะครับ เหลืออเพียวนะครับอเพียว
ปลา
ว่าไงครับ
ไม่มากินเลยครับบ่อนี้ยังไงไม่รู้ครับยังไม่ได้เลยครับ
อืม
โอ้ดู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 ปลามีอยู่นะครับแต่มันไม่กินเหยื่อเลยครับ
ดูครับดูครับ โอ้นั่นหลบไปไหนครับดูนะครับนี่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 
หนึ่ง
ลองต่อต่อไปนะครับ ไม่นานนะครับไม่นาน โอ้นี่อันนี้คาดว่านะครับน่าจะได้นะครับรอบนี้ นี่ครับดูท่าครับ
ไปไม่มากินเลยครับนี่ดูครับดูดู
ดูครับ
ยังไม่ได้เลยสักตัวเลยครับ
ดูนะครับตั้งใจมากนะครับดูหน้าครับ นี่หลบอย่างเดียวครับอายอายครับอาย ได้ยังครับ
โอ้ยังเลยครับนี่ ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ อ่าเดี๋ยวอ่าตรงนี้ถ้าอาชาได้อีกตัวแล้วครับ
ดูมันดิ
ไหนอาชา ดึงออกมาแล้ว
โอ้โหอีเหี้ยเบรกเบรก
โอ้โหปลานิลอีกแล้วครับ
อือหือ ปลานิลนะครับคราวนี้น่าจะประมาณสักสามนิ้วครึ่งครับผม
ไหนครับโชว์หน่อยโชว์ปลาหน่อยครับ
นี่ครับผม
โอเควันนี้โอ
ฝีมือฝีมื้อ
ได้กินแล้วครับวันนี้ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วครับผม
อ๋อจับใส่ตาไคร่แล้วครับ เออ ใส่ในตาไคร่แล้วครับ โอเค
เกียร์เจ้าเล็ก
เอาขอโทษด้วยนะครับเพื่อนๆเมื่อกี้ตองได้ปลาไม่ได้ถ่ายนะครับโอ้ ประมาณกี่ตัวครับเนี่ยทั้งอาแม่
โอ้หลายตัวนะครับ
ประมาณกี่ตัวครับหกตัว
ห้าหกตัว
โอเค
ปลาดุกสอง ปลานิล
ตัวนี้ย้ายบ่อปลาครับ
นะวิธีการฆ่านะครับ
อ่าตัวนี้เราจะมาทำเมนูกันนะครับวันนี้เราจะย่างครับจะย่าง นี่ตัวนี้กำลังผ่าท้องครับ นี่ปลานิลนะครับตัวนี้คือปลานิล
นี่ครับผ่าท้อง
นี่ ผ่าท้องจะเอาขี้ออกนะครับ
สู่กับที่เดิม
โอเค ล้างด้วยครับล้างด้วย นี่นะครับ
นี่ครับ
โอเค ปลาดุกอีกตัวหนึ่งครับปลาดุกอีกตัวหนึ่ง
ปลาดุกครับปลาดุก
อ่าต่อไปเป็นปลาดุกครับ โอ้อย่าดราม่านะครับเพื่อนๆทุกคนอันนี้คือวิถีชีวิตของเรานะครับ
อืม อืม
ปิดชีพปิดชีพ แบบไม่ต้องทรมาน
ผ่าท้องปลาดุกแล้วครับกันนี้ เกี่ยวมาแล้วครับ
อืมครับขี้ขี้ การแล่ปลานะครับ
นี่นะครับจะเอาขี้ออกแล้วครับ เดี๋ยวค่อยล้างทีเดียวครับ นี่เราจะเอาไปย่างเนาะ
ย่างครับย่าง
ย่าง ปลาไม่ค่อยใหญ่ครับตรงนี้ยังไม่ค่อยโตครับ มีอะไรก็กิน อ่ะตัวนี้เราจะย่างปลาเลยนะครับ โอ้ย อ่า มาดูใกล้ๆครับ อ่า นี่ครับ ส่วนผสมของเรา
นี่แหละครับ
นี่คือผงชูรสครับ เอาใส่เข้าไป ใส่เยอะๆครับ นี่
ปลาสดนะครับปลาสด
ปลากินนะปลาตาย
เกลือนะครับเกลือ
เกลือเกลือครับเกลือ
อ่าไม่ต้องอะไรมากมายครับ นี่ ใส่เกลือครับ
ไม่ใช่ปลาสุนะปลาตายนะครับ
นี่ครับ พี่ปงพี่ปง นี่ โหสุดยอดครับเทใกล้ อืม แล้วเราคนเลยครับ ให้มันเข้ากัน
นี่คือหมักของ
คนป่าคนดอยครับ
ปลาตัวจะบ้อง
นี่ครับปลานิลครับปลานิล นี่ครับ
นี่ครับดูคนทำนะครับนี่ครับ
ยอดครับ นี่ นี่ครับ เอามาเสร็จแล้ว เอาตะไคร้นะครับตะไคร้นี่
ตะไคร้ครับดูมาครับ
นี่ครับ ตะไคร้ ยัดใส่ปากเลยครับ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อดับกลิ่นคาวปลาครับ
โอเค
นี่ เอา นี่ ใส่อย่างนี้นะครับ นี่เอาตัวแรกครับ เอาดูตัวต่อไป
찌만 빠져가지.
ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบ
นี่ครับตัวที่สองครับ นี่
무슨 또.
ตรงนี้เราจะใส่ปลาเลยนะครับจะย่างแล้วครับ นี่ ย่างปลานิลเนาะ เอาปลานิลเนาะ
ปลานิล
นี่ครับ ไม่ต้องอะไรมากมายนี่ นี่ครับ ใส่เข้าไป นี่ โอ้โหพริกแดงๆเลยครับ ตัวหนึ่ง นี่ครับ เอาอะไรมากดี ที่มาน่ะ
นี่ครับพร้อมครับ
นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่
ประมาณนี้ครับ
เรามาย่างกันเลยครับ
มายัดเลยนะครับ
เตาก็พร้อมแล้วครับ
แต่คนกินพร้อมกว่าครับ
นี่ครับ เอาไปย่างกันเลย นี่ครับ
นี่ครับโห
โอ้สุดยอด เห็นไหม
นี่ครับคนทำนะครับ
นี่ อันนี้รอกินครับรอกิน
เพียวนะครับ ก็ดูเดี๋ยวพี่น้องมันมีไว้ฝอยเลยจริง ฝอยในเรื่องจริง เยอะไปดู
อ่าตัวนี้ปลาของเราก็เริ่มสุกแล้วครับโอ้เหลือง น่ากินมากเลยครับเพื่อนๆดูครับดูโอ้ปลานิลของเรา
แล้วผมก็มาด้วยนะครับ
อ่าตัวนี้ก็ปลาของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้ดูครับน่ากินครับเหลือง นี่
ไม่ได้สัวกินดีๆครับ
ดูครับ นี่สุกแล้ว
ยังไม่ได้กินเลยนะ
นี่ ปลาของเราสุกแล้วนะครับ โอ้ร้อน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 
เอาลองกินดูเลยครับ ลองชิมดู
อ๋อครับ
เอากินดูสิครับว่าอร่อยไหมครับ
ได้ครับผม
เอาลองชิมดูครับ
อือหือเนื้อขาวๆ
ดูเนื้อค
นี่
ครับ
รับดูเนื้อครับโอ้โห
อืมชิมหน่อยนึง
อ๋อจิ้มน้ำพริก
อ่าดูครับดูครับ
ดูครับความอร่อยโอ้โห
อื ม
นะครับลองชิมดูนะครับ
อ่า
โอ้ร้อนร้อนร้อน
อร่อย
กูหิวข้าว
อืมอร่อยครับอร่อยอร่อยอร่อย โอ้อร่อยไหมอาจ๊ะ อร่อยไหมครับ โอ้เหลือ เอากินแล้วอร่อยไหมครับ
อร่อยครับอร่อยครับ
นี่นี่นี่ นี่นี่ อืมหืมครับ ทางไอครับผมทางไอ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับถ้าชอบใจคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม
กด กดแชร์
ให้พวกผมด้วยนะครับบ๊ายบาย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก <laughs>